ผู้ใดอยากให้สาวบุตรไปครัวปลามาคอมเมนต์บอกเด้อ
โชว์สากหน่อยดิ เฮ้ยไหนยกมาดูให้ดูหน่อยโอ้ทำไมมันโอ้โห
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว เห็นแต่ไกลแวบๆเลย เห็นแต่ไกลแวบๆเลย สวัสดีนะครับ แม่นอยู่บ่ เห็นคนหาบน้ำมากิน
หาสวนหมองปีเลย
เออสบายดี
สบายดี
สวนอยู่ทางไหน
ทาง
ทางไหน ถ้าเจ้าบอกขี่รถจักรออกไปเมื่อกี้นี่บ่
บ่ขย่างมา
ย่างมา
อืม
เจอแล้วเจอแล้ว หาบน้ำบ่
ทำน้ำมาจะคน
นี่ครับ น้องบุกน้องบุตรนะครับมา ฮะ มา
จะกินมื้ออึวะ
สี่คน ส่วนเจ้าอยู่สร้างสิไหนเมื่อกี้นี่
ทางออกไปนี่
เนี่ย
เจ้าเคยมาอยู่ไปแล้ว
และย่างมาทางไหนเขาก็บ่เห็นกันเมื่อกี้นี่
ย่างกับทาง
อ้าวแท้ก็ย่างไปนั่นเมื่อกี้นี่
มาโดนแล้วบ่
เออนั่นดิ รถก็จอดไว้จนได้เอาโดรนบินหาก็ยังบ่เห็น <laughs> โอ้ย
โดนบินหา
อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราเจอน้องบุตรแล้วนะครับเพิ่นก็มาฮอดเฮือน ฮอดศาลแล้วพี่น้อง
เป็นเพื่อนได้ไหม
ขึ้นเฮือนบ่เออเดี๋ยว ขึ้นทางหน้าพุ่นนะครับเพราะว่าตอนนี้ น้องบุตรเพิ่นก็มาฮอดเฮือนแล้วไปเจอแล้ว น้องให้ขึ้นบ้านไปเราไปขึ้นทางโน้นกันเป็นไง
ใครพาไปวนเนี่ย
<laughs> ออกกำลังกายฮะเขาก็มาแต่สวนเลย
เออ
เมื่อกี้หรือเปล่า
แมน มาขึ้นเรือนน้องบอกชวนขึ้นเรือน ลุย
โอ้โห
ฝุ่นกระจายเลย
ฝุ่นกระจายเลย
ตอนนี้ก็กำลังขึ้นบ้าน น้องบุตรนะครับ
โอ้โห บ้าน โอ้โหดูครับเรือนเขาแบบเดิมๆเลย
สวยไหม
สวยสวยสวย
สวยเนาะ ไม้อย่างดีเลยนะสวยงาม
โอ้โห ความดั้งเดิมเนี่ยของบ้านเฮือนเรา โอ้โหอันนี้เป็น
แขกต้อนรับแขก
อ้าว
อันนี้เป็นหลัง
คนนี้มาอยู่นี่เหรอ
ไปหาอยู่สวนมันเลาะเมื่อกี้นี่
มาอยู่นี่เลย
บ่เจอ
อันนี้เพิ่นแอมฟ้าแล้วเฮือนเพิ่นนี่ตอนเข้ามาตอนนั้นมันยังนี่
สบายดี จ้า
นี่ครับ
จะเออยู่
นี
เฮือน่งามงามแต่งามกว่าเฮือนก็เจ้าของเฮือนนี่แหละ
เจอแล้ว
โอ้โห
เห็นบ่เจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้ว
เดี๋ยวบอก
เจอแล้ว
ดิ
ครั้งก่อนมากินแกงหน่อไม้
โอ้โห
ไอ้มาบางเดือนก่อน เดือนก่อนว่าแม่จะอ่อน
เป็นไง
เราไป
สบายดี
รับจ้างเกี่ยวข้าวอะไรวะ
ไปดีวะ ย่างมาแต่ทางไหนเมื่อกี้นี่
ทางยังเขาได้ทางในนา
ว่าใส่หมู่เจ้าไปใส่เบิด
หมู่หอยอยู่เฮือน
บ่
เธอมาเธอมา
ซาลินก็อยู่เฮือนบ่
มาคนเดียว อยู่
เออเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำเดียวเนาะ
เลี้ยงไป
เธอมาเบิ้ลรถ
ฮะ
เป็นผู้สาวฮะ
<laughs> ตัวใดยังมาฝากเลย แต่บักยมดอง แต่บักยมดองมาฝากคุณตา
ยอม เอามันลงมาฟัง
บักยมมาฝาก ฮะตอนนี้น้องบุตรเพิ่นก็เข้าไปในเฮือนแล้วเดี๋ยวเขา ถ้าเพิ่นเฮ็ดธุระจักหน่อยเนาะ
กินโซจูบ่ เดี๋ยวต้องเฉยๆตั้งกล้องที่นึงครับไอ้บ่ได้บ่ได้ แต่ละคนก็
สวัสดีครับ บ่าวต้อยบ่าวต้อยกับสาวบุตร
ตอนนี้มาบุกครัว เออบ่ได้ถ่ายเราลืมไป
ที่ดังไฟเฮ็ดหยัง
ต้มปลา
ต้มปลา
ป่าโอ้โห
โอ้น้องบุตรสิต้มปลาพากินนะเบิ่งครัวเราพี่น้อง
ครัวเราแบบ
อ่านสอง
เอาเลยตามสบายเลย
<laughs> นี่ฮะ
โอ้ยมีหนอ
วิวบรรยากาศวะ
เนาะ
ดูห้องครัวน้องบุตรนี่พี่น้อง
ขนาดเลย ของครัวแบบ คลาสสิก
คลาสสิกดีเลย
เดี๋ยวคุณจะว่า
มาเบิ่งหน่อไม้นี่
อันนี้บ่ทำไมที่ไปหาไว้วางหันนะ
ทำไมเนี่ย
หน่อไม้ยังอันนี้
ทำไมไม่ซัก
กระสะ
มันเป็นหน่อไม้ส้มบ่ตอนนี้
ดอง
หรือบ่ส้ม
มันไม่ได้ชม
บ่ได้ส้ม
ต้มไว้ซื้อ
อ๋อต้มไว้
ต้มไว้
แล้วก็
ต้มแบบ ไม่ได้ให้มันสุกกว่าไหนมันสุกมันหนาว
อยู่ได้ข้าม อยู่ได้อัน ข้ามปีบ่
อ๋อ
ได้
ข้ามปี
เพิ่นเก็บถนอมอาหาร
อยู่ได้เป็นปีเลย ก็ทำเมื่อวานปีหน้าเดี๋ยว2 วันก็ข้ามปีแล้ว ทำข้ามปี
<laughs> เสากับปี เข้าดาวอยู่บ่
คือทำวันที่31ไงข้ามปีเลย
ฮะ
เข้าแล้ว
เข้าแล้วบ่
เอามันนอน
เขามานอนอีก
เข้ามานอนโอ้ยตายแล้ว
โอ้ ย
เอามันนอน
เข้าดาวหรือเข้ามานอน
เขาดาวต้องปาร์ตี้เนี่ย
ไม่ได้ไป
<laughs> ไม่ได้ไป
โอ้ เติมมาถูกแล้ว
<laughs> คือเลยเอ๊ะตัวบ่ถึกแล้ว หลายคนโพด บุตรนี่ก็เขินตลอดใส่บอกว่าบ่เขินแล้ว
เอาไป
บอกมาโลดแล้วบ่เขินแล้วว่า
มาเธอก่อนเนาะยกของนี่หายเลย
เออ มาโลดอ้ายน้องบ่เขินเลยว่าซะ
เออใช่
เอา
เอาไม่ยกกล้อง
ต้องหาหมู่มาอีกบ่จะคนสองคนบ่
ไม่ยกกล้องยกโทรศัพท์แทน
หมู่คอยอยู่เฮือนพอ
เออ
เออชวนมาเล่นนะ
ชวนกับเจ้ามาสองคน
เดี๋ยวจะมาเล่นกัน
เดียวสิ ข้าจะกินแกงหน่อไม้
โอ้โหมุมนี้สวยมาก
สวยเนาะ
ออร่าเปล่งปลั่ง
ตื้อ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 
ยันก็
ยานกอง
ยันกอง
แล้วสิเฮ็ดหยังต่อดี ดังไฟแล้วเฮ็ดหยัง
ป้า
ต้มปลา เฮ็ดให้เบิ่งได้ปะ
เดี๋ยวไฟมันสีดับเดี๋ยวจะมาจุไฟด้วยนี่
เลย
ใช่เมื่อคืนนี้เจอน้องอยู่ข้างนอก
โอ้โหตีหนึ่งขับมาเส้นนี้
น้องไป ข้างนอกนะครับ
ไม่กลัวแบบมีอะไรยืนอยู่บ้างเหรอ
บ่ได้ยาน
หมดย่านชินแล้วเนาะ
รุ่นนี้บ่ย้านแล้ว
อยู่มาตั้งแต่ตัวน้อยนะ
ใหญ่
ไปจักคนเมื่อคืนนี้
สี่คน
สี่คน
อ๋อคือกลับมาด้วยกันอ๋อหลายคนไม่เป็นไรนึกว่าคนเดียว
สี่คน
สี่คน
น้องมาสี่คน
ถ้ามาคนเดียวแล้วมีใครแบบกวักมือเรียกบอก เออเอ้ยเอ้ย
ไปน้ำแน่บ่
<laughs> พอดีเลยบ่มีหมู่เมื่อนำ <laughs>
หนูไปด้วย อันนี้คือเขาต้องก่
เห็ดต้มปลาแกงปลา
อไฟแบบดั้งเดิมเลยนะ
อือหือ
แม่น
แล้วก็แบบเตานี่คืออยู่บนเฮือนที่เขาเอาดินมาทำนะ ทำเป็นจุดก่อไฟนะ ถ้าไม่มีดินนี่ไม้ทะลุล่างไปแล้วนะ
กระจายความร้อน
อืม
เฮ็ดซังบาดนี้อ่ะเดี๋ยวเราตามติดชีวิตน้องบุตรนะครับ1วัน นะครับหลังจากที่ออกไปตึก
อันนี้ออกไปได้ป่ะ
ได้
สวน เพิ่นมาแต่หัวแต่สวนเพิ่นก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
โอ้แข็งแรง
เมื่อกี้หาบน้ำเฮาเห็นแต่ไกลๆเลี้ยวบ่ทันเมื่อกี้นี่บุตรหาบน้ำหาบมาแต่สิใด
หาอยู่เฮือนหมู่ข่อย
โอ้
น้ำนี่ไปเอาจากไหนเนี่ย
น้ำสั่ง
อ๋อน้ำสร้าง
น้ำเขาเปิดมากับมือเด็ก
มา
อ๋อเปิดมาก็คือมีเลยแล้วนั่นอย่างอันนั้นในถังนะ
ป่า
ปลา
ปลาเหรอปลาอย่างเนี่ย
ปลายังบ่
ปลาขอเปล่า
ปลาเคาะปลาช่อน <laughs>
โอ้โหวิถีดั้งเดิมอย่าบอกนะว่าเจ้าทำปลาสดๆตรงนี้เลย โอ้ยตายตายตายแบบนี้
นี่สาวบุตรที่เฮ็ดกินเพิ่น
ถ้าเจ้าทำปลาตรงนี้สดๆนะ
เด็ดเลย
ที่สุดแล้ว
เบิ่งปลา
อ่ะดูด้วยเบิ่งปลา
เบิ่ง เพิ่นสิหักคอปลาให้เบิ่ง
เฮ้ยจริงเหรอ
<laughs> จำเจียว
เดี๋ยวปลาอย่างปลาอย่าง
ไป
โอ
อ๋อป้ลาข้อ
โอ้ ปลาคอใหญ่
ปลาขอใหญ่
ลายตัวเลย
น้องบุตรสาวหมอเอกของเรามันพี่น้องกำลังสิเฮ็ดปลาข้อพี่น้อง
โอ้วิวดี บรรยากาศดีวิวดี
เดี๋ยวรอแล้วก่อนนะครับ เบื้องหลังเฮือนเพิ่นนี่
นี่ครับบรรยากาศหลังเฮือน
วิวติล่ะ หลังภูเนาะ
เพื่อนกองหลอน
ต้องระวังกองหลอน
ก็บอกว่ามาลาวระวังกองหลอน นี่แหละครับผมอยู่บ้านกองหลอนตอนนี้
ปกติเราก็เป็นกองหลอนอยู่แล้ว เมื่อคืนงาม
คืนนี้สวยมากเลย
นี่ก็งาม
เจ้าก็เห็นติเมื่อคืนนี้
เห็น ก็เอาก็เราจอดรถกันอยู่นะ
<laughs>
จอดรถนำกันเลย
เมื่อคืนอาจจะ งามกว่าตอนนี้ด้วยนะเพราะอาจจะแบบมึนๆหน่อยนึง มืด
<laughs> มึนๆแล้วเอาเลยขยับ
เดี๋ยวว่าผมหามุม
ได้ขยับได้
ปัด
เอาเลย
เบิ่งถ้าทุบหัวปลาคอยเบิ่งเลย สังหารหมู
สังหารหมู่ เจ้าหันมาทางนี้ได้ป่ะหันมาทำทางนี้ได้ป่ะ
อะ
เออ
อืม
เออ
ปลากระโดด
สิดอกแท้
ได้ป่ะอ๋อมันต้องไปน้ำตรงนั้นเนาะ
ได้
พอเป็นยัง
ไม่ได้เจอน้องมาโดนแล้ว
เกือบ
โดนแค่ไหนอะ
โดน
หลายปีแล้ว
หลายเดือนหลายเดือน
อะไร
ล่าสุดหน้าฝน
หน้าฝน
เคยกินมาป่าแบบ
มันเป็นอาหารป่าใส่
ป่าแบบนี้นะ
ไหน
ปลาคอบ่เคย
ปลาขอ
นี่ปะเคยเลย
กิน
เอาต้มเคยกินแต่ต้มอะไรนะต้มส้มต้มเปรี้ยวๆ ไม่เคยกินแบบต้มลาว
เจ้าสีแกงบ่
ต้ม
โอเค แต่
จองหางมันเด้อ
โอ้โห
เออ
เดี๋ยวเขาสิจมกระดูกไว้ให้
ผม จองพุงมันไหม จองหางด้วย
มาตัดหางมันออกแล้ว
ตั้งหางออก
สาวลาวทำปลา
ข้อใหญ่
ปลาขอใหญ่
ผู้ใดไปหาปลานี่
น้อง
ไอ้บาต้อยนั่นวะ
บอกไปหาอยู่
อยู่หานข้างหน้า
อยู่หัน
เขาฟ้องเห
โอ้หัวแหว
กองแห สบายดีสาวลิน
สบายดี
สบายดี
สาวลาวเดินเพลิน
คืองามแท้ล่ะ
ไปไหนแล้วน่ะ
ใส่กุ๊บมาติสิลือ
ไปแล้ว
น้อง น้องเสื้อเทาไปไหน
เดี๋ยวเราไปนั่งรวมกันตรงนู้นแหละ
เธอก่อนเนาะ
อืม
สาวลินเดี๋ยวเอาไปเล่นเฮือนเจ้าเด้อ
โดย
โถ่ตอบเองด้วย
<laughs> คือจังไหนกูก็ไปวะ
คือเคยไปถ่ายเพิ่นอยู่เฮือนเนาะ
นะ
อันนี้ก็สอง
พากันเล่นกับห้องน้ำอ่ะ
อันนี้ก็สองทั้งคนก็สองคนเดียว
สองสามคนเข้าห้องน้ำห้องเดียวกันเลยโอ้โห
บ่เฮือนสองเฮือนละสองเนาะโอ้เบิ่งพุ่นครับ
เพิ่นเขิน
เอา
เงินค่อยแล้วคนเดียว
ถ้าจะกินแบบนี้นะหมดสิทธิ์เลยนะทุกคน
นี่ครับ
คือต้องหาซื้อแล้วมันจะเป็นแบบไปเลี้ยงนะมันเป็นปลาเลี้ยงนะอันนี้เขาเก็บมาจากท้องไร่ท้องนาเนาะ
อันนี้ไปหาเก็บเอาเลย
สุดยอดเลยครับนี่
วันนี้เอาเก็บไว้
นะ น้องชื่ออย่างแล้วนะ
น้องบุตร
น้องบุตรเออน้องบุตร
อือฮึ
น้องบุตรครับ
โอ้น้ำเม็ด
อ่ะ
แล้วอย่าง เป็นไรคุยบ่
เออ
ควายที่นี่เขาเลี้ยงไว้ไถนาใช่ไหมไม่ได้เลี้ยงไว้กินนะ
ตั้งเลยแหละ
ไถนาเขายังใช้รถอยู่นะ
อืมไถนาใช้รถนะ
ใช้รถแล้วมั้ง
อ่ะ คั่วปลาก่อนน้องบุตรคั่วปลาเฮ็ดกินก่อนพี่น้อง
ผมมีสัญญาณบ่มาค่ะพี่
บ่มี
แม่นแชทหาเจ้ามันยังส่งบ่แล้วอยู่ตอนนี้
จนเอาโดรน
แล้วไปดิซะ
แล้วล่ะวะเจ้าเห็นแล้ววะ
เห็นก็เห็น
จนเอาโดรนเอายังบินหา
จะใช้หลักเอาอย่างอะทำไมถึงมีสัญญาณอะ
รับเจ็ด
หลักเจ็ด
เจ็ด
อืม
เราใช้5กับ9 7นี่จบเลยนะ
มันบ่ ถล่มเนาะ
บ่ดอก
ที่ถ่ายปลาที่ดอกบ่ได้
จะถ่ายปลาหรือถ่ายคน
เอาไว้ถ่ายปลาเอาไว้ไปทำปกคลิป
ไทยปลาไทยปลาไทยปลา
อ๋อ
ปกคลิป
ถ่ายปลาไว้ทำผม
ไปทางเดินแหละน้องคอยไปทางไหนอะไปไล่คุย
แล้วสิไปสวนอีกบ่บัดนี้ ไป ไปไล่ควายให้เอ้ยเนี่ย
นู่นเอาไปแล้วนู่น
บอกไปแล้วไปแล้ว <laughs> มาใส่น้องก็เซยบุญคุณ <laughs> นู่นนู่นต่อยน้องน้องสับบุตรนู่นครับพุ่นควายพุ่นแม่พุ่นพุ่น
โอ้ควายไหล อ๋อ
มันอ้อมไปอ้อมมาต้องต้อนหลายคนเลย
เอานกควายบ้านเจ้าเนาะ
ต้อนกัน อ๋อ
มันเป็นบ้า เอามาอันนั้น
เอามาปัว
เอามาปัว
อืม
มันได้ลูกอันเป็นบ้า
เก้าเก้าเก้าหยิบดึงโกโปรพี่ไปหลังหน่อยเอ้ยเอ้ยดีใจไปหลังหน่อย
หลังไหน
ถึงไปหลังอีกเออเออเออนั่นแหละ
ไปสบายมากๆเลย ผู้สาวขูดเกล็ดปลา
ผู้สาวขูดเกล็ดปลา ไม่ใช่ขูดเกล็ดปลาธรรมดานะ
ปลาขอ ปลาขอใหญ่มาหอนแล้ว โอ้ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มันดี
เพิ่นทาเล็บสีดำเพิ่นเด้อ
บ่เราบ่ได้ล้างมือ <laughs> ล้าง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 เลย
น้องบุตรกำลังคั่วปลา ขูดเกล็ดปลาออกอยู่
เฮ็ดอยู่ สาวลาวเกือบทุกคนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเป็นเรื่องพื้นฐานเลย
ปลาคอ
เออเป็นเรื่องพื้นฐานเลยนะ
งานบ้านงานเรือนนี่คือเป็น
อืม
ทำอาหารนี่เป็นเรื่องพื้นฐานที่ทุกคนต้องทำได้เลย
เรื่องที่ อืม
ทำปลาทำไก่ทำหมูนะ
แม่นถ้า ผู้บ่าวถ้าแบบชอบนี่คือไม่ต้องห่วงเลยเรื่องพวกเนี้ยงานบ้านงานเรือนเนี่ย
เออไม่ต้องห่วงเรื่องความเป็นแม่สีเรือนนี้
แม่น
อืม
เต็มพร้อมเลย
เจ้าขาเป็ดขาไก่เป็นอยู่บ่
เป็น
โอ้
เออ
ขาเป็ดขาไก่ก็เป็นบาดนี้ครับ
นอกจากนี้เราสามารถยกแก้วชนได้ด้วย
อืมอันนั้น
เออไม่มีเพื่อนกินอีก ยกแก้วมีเพื่อนยกแก้วด้วยครบจบในคนเดียว
<laughs> ก็ หลงเสน่ห์สาวลาวสักแล้ว
เออที่สำคัญแบบ
หมูคอยจะขับรถไถพุ่นนี่
งานบ้านงานเรือนก็
ฮะ
หมูคอยจะขับรถไถ
เก่ง
ถ่ายอยู่ไส
รถไถหน้าเนี่ย
หมู่ผู้หญิงอ่ะ
หมูเมื่อคืนดีเด้ติดตุ้ย
อ๋อหมู่ตุ้ยๆเมื่อคืนนี่
ขับรถไถไปตามทาง
ขับรถไถก็เป็นโอ้โห
โอ้โหขับรถไถก็เป็น
เป็น
สุดยอดเจ้าเด้
แล้วบ้านเรือนเขาคือสะอาดไม่มีฝุ่นเลย
บ่เป็นสะอาดสะอาดงานบ้านงานเรือนสาวลาว
น้อง
เออ
น้องขับสอง
แต่ธรรมดานะค่าดองก็ต้องแพงตาม
อ้าว
ความสามารถ
มันก็ต้องอย่างว่าแล้ว
ดูดิแถวหมู่บ้านแบบใบไม้ก็ไม่มีเศษใบไม้
ไม่มีเลยเพราะไม่มีต้นไม้ครับ
มีแต่มันไม่หล่นดูดิ
เออไม่ทันได้หล่นนะ ลมพัดไปอื่นบ้านเรือนอื่นก่อน เออ โอ้ไก่หลายเนาะลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบเลย
เดี๋ยวให้น้องครัวปลาแล้วเดี๋ยวเรามาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งกัน
ดูถอนเกล็ดนะ ปลายังสดอยู่เลยนะครับดูได้จากหางก็ยังกระดิกอยู่ครับ บ้านพี่นี่ปลาหลายหลายเลยนะให้ทำนะสนใจไปถามไปทำได้นะ
ผู้ใดอยากให้สาวบุตรไปครัวปลามาคอมเมนต์บอกเด้อ
ไปฆ่าปลานี่
<laughs> อยากกินฝีมือแกงปลาต้มปลาสาวบุตรนะลองเบิ่งเด้อพี่น้อง
คือพอเขาหลังจากถอดเกล็ดไม่ธรรมดานะ เวลาเขาเรียกอะไรนะเอาเกล็ดปลาทิ้งลงไปชายเรือนเนี่ยไก่เป็ดอะไรมากินต่อเลย
ใช่
คิดถึงอะไรรู้ไหมคิดถึงน้องเอื้อย คิดถึงน้องเอื้อยปลาบูทอง
โอ้โห ปลาบูทองก็มา
ไปเรื่อยๆนะ
<laughs> เฮ้ยหุ่นงัวควาย แม่นควายจะเบิดบ่สาวบุตรนะ
บ่แม่น
อ๋อไล่มานำเดียว
ควายเขานะ
อ๋อ
ควายอันป้าข่อย
อ๋อของป้าเจ้า
ควายแม่สาลิม
อืม
ยามไปเลี้ยงเธอไปเลี้ยงหากับปล่อย
จะไปเลี้ยงนี่บอกควายมื้อนี้บอกที่เจ้าไปเลี้ยงน้ำเดียวนะ
มันหลายก็นี่อันนี้ไม่ได้เอามาเบิด
โอ้หลายกว่านี้แล้วปล่อยไปใส่ปล่อยไปตามธรรมชาติให้มันหากินเองนะ
ธรรมชาติ
โอ้ น้องกำลังตั้งใจนะครับที่เงียบๆนี่ฟังเสียงน้องขอดอันเก็ดปลา
เอาไม้ไปจ่อใกล้ๆดัง
กอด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  <laughs> กอดกอดกอดเลยนะ
ต้องเอาไม้ไปจ่อใกล้ๆให้มันดัง
มาเดินห้วยมันบอกว่ามีน้ำไหลบ่เดินห้วย
บ่มี
บ่มีเลย
แห้งเลย
ตอนที่ค่อยมาคือหลายแต่เมื่อคืน
มื้อใด
เมื่อคืนนี่
เอ้าบ่น้ำเมื่อคืนนี่นะ
หลายน้ำเมื่อคืนนี่
เข้ามาบ่มีน้ำจังหม่องเลย
โอ้บ่มีเลยได คือสิแห้งเร็วแท้บ่ <laughs> เอามาทางเดียวกันอยู่บ่
มาทางเดียวกันหรือเปล่า ทำไมอย่าว่าแต่น้ำลอยน้ำเลยแห้งเป็นฝุ่นเลย
เนาะบ่มีเลยบ่มีน้ำอีหลีแต่บุดเมื่อคืนนี่มื้อเช้านี่
อยู่ในห้วยเห็นไหมจะมาทางบ้านนครใน
อืม แม่นแหละ
อ๋อจำจับแหละน้ำนอกบ่
อ๋อเจ้าไปทาง นอกพุ่นบ่อ๋อ
อืม ค่อยมาทาง
คนละ
โอ้
นอก
ทางกัน
บ่น้ำสิได้ข้ามห้วยเนาะมื้อนั้นแม่น
ข้ามห้วยอ๋อบ่ได้ไปทางนั้น
มาไปเดินจากว่าคิดเดินที่เดียวความในบ้าน
อืม
ใส่น้ำสร้างด้วย
เตรียมแกงแล้ว ใส่หยังลงไปนี่ฮัน
ใบสีข้าง
หัวสิงไข่ ใบสะไคร้แม่นบ่
แหวน
นะแล้วก็เอาน้ำใส่ รอน้ำเดือด แล้วก็ต้มแม่นบ่
แม่น
หน่อไม้นี่หาปีต่อปีหรือบ่หรือตัวใดนี่หน่อไม้เจ้านี่
ปีต่อปี
ปีต่อปีกินเบิดว่าปีหนึงนี่นะ
เบิดบ่เบิดก็ขาย
บ่หมดก็ขาย โอ้ ก็บ่แม่นว่าสิได้กินอย่างเดียวเนาะขายนำเนาะ เสร็จแล้วอ่ะ
บ่ หอมยี่สวนใช่ไหม
นี่แม่มาแล้ว
โอ้โหดูยืนมุมนี้
ไป ไป
เด็ดนะ
ไปไหม ไปดิ ไปดิจะเห็นหน้าเนาะ บ่แป๊วบ่
แม่ครัวคนสวย
น้องบุตรนี่อายุเท่าไหร่
19
อ๋อ19
19แล้ว
โตแล้วเนาะ
หนูเป็นสาวแล้วค่ะ
หรือว่าเรียกว่ายังน้อยอยู่ที่นี่
น้องอายุ19เลยนะครับ
เท่าแล้ว
เท่าแล้ววะ19นี่นะ
เฒ่า
ถ้าเจ้าเท่านะ พี่นี่คงคุณปู่เลยนะ
พี่นี่สามเท่าอายุหนู <laughs> เอิ้นแบบพ่อใหญ่บ่พ่อใหญ่แล้วเนาะ
พ่อใหญ่ยังอายุ
พ่อใหญ่ยังดูดีเลยนะพ่อใหญ่ยังดูดีเลยนะ น้องบุตรตอนนี้กำลังเฮ็ดกระเทียมเก็บกระเทียมตำบ่ปะนี่เอาเบิ่งน้องบุตรตำกระเทียมก่อนพี่น้อง
อุ้ยนั่นสากเหรอไหนโชว์สากหน่อยดิเอ้ยไหนยกมาดูให้ดูเลยโอ้ทำไมมันโอ้โห
ตอนนี้ตำกระเทียม
บลักคักเลยเราคกก็น้อยนะแต่สากนี่
ใหญ่น้อยก็มี
อ๋อน้อยก็มีแต่มันไม่ถนัดมืออ๋อเขาตามพอแตกคลุกคลิกคลุกคลิกนะ
ตำนิดหน่อย
ทำให้มันแตกพอแตก
พอไปใส่ต้มปลา
ขาดไม่ได้ครับผงวิเศษ
แป้งนัว <laughs> แป้งนัวเนาะ
ผงวิเศษ ใส่หลายแซ่บหลาย เจ้ามักใส่หลายป่ะเนี่ย
หือ
ปกติใส่หลายป่ะเนี่ยผงนัวเนี่ย
บ่หลาย
บ่หลายเนาะ ทำอย่างอะถึงจะใส่หลายตำบักหุ่งอะ
ตำบักหุ่งใส่หลายตำ
ใส่หลาย
อีสั่งเกลือ
เกลือ เครื่องปรุง
บัดนี้แล้ว ถ้าเอาปลาใส่บ่ อ๋อ นี่ครับน้องต้มปลา ไปเบิ่งในหม้อเบิ่งเพิ่นใส่หยังไว้มีแต่อันนั้นดอกยังบ่ทันมีปลา
โอ้ยลมดีเนาะ
นี่ใส่แต่เครื่องไว้นะครับต้มไว้
หนาวเหรอ คืออันนี้
แม่น
มาช่วงหนาว
มายาม
คักอยู่เป็นแต่เอาเต็นท์มานอนกลางนอนโนคักอยู่เด้อยู่นี่เนาะ
ยามฮ้อนแล้วมันบ่คักมีไฟอยู่ดิ
อืม
อยู่ในเสและไข่
อืม
มีขนม